สาวสวยมาก
สวัสดีนะครับ เอาปีต้องนั่งฝั่งนู้น
ฮะ นั่งค่ะแม่นั่งค่ะ เจ้าสาวสวยมาก สวยมาก
สวยเนาะสวยเนาะ
เจ้าบ่าวหล่อมาก
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานเขาเรียกว่างานอะไรครับ
ฉลองสมรส
เหลือพื้นที่ให้พิธีกร
Wedding
บัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้ว
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
หลับค่ะ
สนิทเลยครับ
อ่ะงั้นขอถามเลยครับความรู้สึกวันนี้เลยครับมาถึงแล้ววันนี้วันของเรา
ก็เมื่อกี้ก่อนลงมาเราก็พูดกันบอกว่าในที่สุดเนาะก็ถึงวันนี้สักทีหลังจากที่มีงานมั่นที่บ้านนะครับแล้วก็ที่เลโคโม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
คืองานแต่งแล้วก็ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นงานฉล
มา celebrate
องพิธีมงคล สมรสของเรานะครับครับผม
งานสวยมาก บรรยายหน่อยได้ไหมคะว่าคอนเซปต์อะไรเป็นยังไง
คือบอกก่อนเลยค่ะว่าคือ เราสองคนก็
ครับ
มีความที่ไม่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าด้วยโจทย์ของเราก็คือพี่หมากอะชอบป่าค่ะแล้วก็คิมอะชอบดอกไม้อะค่ะ
อืม
เขาก็เลยทาง Chic Planner ก็เลยแบบว่ารังสรรค์ให้ตรงเนี้ยจะเห็นว่าแบบ wallpaper อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นป่าหมดเลยอะค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็จะมีความแบบหวานเข้าไปก็มีความเป็นคิม
ใช่แต่ตอนแรกนี่ไม่มีนะ
ก็ด้วยดอกไม้
ป่าสนนะเนี่ย <laughs> ไม่มีนะ
ตอนแรกไม่มีค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ด้วยความที่นั่นแหละผมอ่ะเป็นคน เป็นเชียงใหม่ไงด้วยความที่อยู่บนดอยชอบสีเขียวอะไรเงี้ยเขาก็รู้ใจเขาก็เลยเอามาเติมให้เป็นผนังอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรามาก
เป็นเรามากๆใช่ครับอืม
เขาบอกดอกไม้ของน้องคิมคือ1
ใช้ดอกไม้เยอะมาก
ตัน Import มาล้วนๆเลย
ไม่น่าพอนะครับ1 ตัน
ไม่โอ้ย
โอ้โหน่าจะเยอะมากค่ะอย่างที่เห็น
เยอะเยอะ
backdrop ข้างหน้านี่คือแบบแน่นไปด้วยดอกไม้จริงๆจริงคิมยังว้าวเลยนะคะ เดินเข้ามาเมื่อกี้เพิ่งเห็นครั้งแรก
ใช่ตอนมันเสร็จ
ใช่เมื่อคืนมาถึงก็คือยังไม่เสร็จขนาดนี้อะค่ะ
จริงๆ
เห็น
พอ
อืม
ว่าดอกกุหลาบใช้เป็นหมื่นดอกเลย
เห็นแล้วมันญี่ปุ่น
โอ้โห น่าจะมากกว่านั้นนะคะ เนอะ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณทาง Chic Planner นะคะ
Chic Planner ใช่ครับ
พี่กุ้งแล้วก็
เต็มที่มาก
พี่ก้องด้วยนะคะ
พี่กุ้งพี่ก้อง
ทำไมเน้นไปที่ดอกกุหลาบกับไฮเดรนเยียครับคิมมันมีความหมายอะไรไหมสำหรับคิม
คือจริงๆอะคิมชอบกุหลาบอยู่แล้ว อย่างที่เห็นว่าคิมก็ปลูกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากได้ความแบบ pure อยากได้ความแบบ elegant อะไรอย่างเงี้ยกุหลาบสีขาวก็เลยเหมาะค่ะ แล้วก็มีไฮเดรนเยียสีขาว คืออยากให้งานเนี้ยเป็นสีขาวล้วนผสมไปกับ nature ก็คือความเป็นพี่หมากด้วยค่ะ
อ่า ครับ จริงๆธีมก็คือ close to nature นะฮะชื่อธีมของเรา
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคืออะไรธีมclose to nature แบบ
ใช่แบบเอ้ยต้องใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใส่อะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆมันคือสีอะไรก็ได้นั่นเองครับ
อืม
เออ
จริงๆมาจนถึงวันนี้แล้วยังตื่นเต้นไหมคะความรู้สึก
เอาจริงๆนะไม่ตื่นเต้นเลยจนกระทั่งเมื่อ
อืม
ใช่จนเมื่อวาน
คืนนะคะ จนเมื่อคืนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆเหรอ
ใช่
เรา
เพราะว่าเรา งานที่ต่างประเทศครับคนเนี้ยเขาต้องทำอะไรทุกอย่างเองแล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างเองหมดเลยพอมาถึงงานที่ไทยอ่ะเราสบายไงเราก็แบบมีคนช่วยนู่นนี่เยอะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยเหลือทุกๆท่านนะครับผู้จัดการพี่สุพี่แพรทุกคนพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ชุดราคาชุดคิม
อืม
เจ้าสาว
ค่ะ
ยังไง
ก็อลิแซฟค่ะ วันนี้ก็
ชุดนี้มีแบบมีที่มามี story อะไรไหมคะต้องบิน
ชุด import มาจากไหนฮะคิม
มีครับ
ไปเลือกอ๋อเออค่ะเจ้าบ่าว
มีครับจริงๆนี่คือชุดที่สองนะครับ ชุดแรกไม่ใส่ครับผม
<laughs>
เพราะว่า ไม่ถูกใจ
ไม่ใช่คือเราอะซื้อมาเป็นปีแล้วค่ะแล้วทีนี้เราก็
อ่าใช่ใช่
เข้าไปดูที่ร้านพี่เทนอีกรอบหนึ่ง <laughs> โซนกาบิดนะคะ
แล้วมาเจอเนื้อคู่อีกตัวหนึ่ง
แล้วมาเจอคนนี้
อ่า
เมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ อันนี้ละกัน
เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> อันนี้ละกันค่ะ
อีกตัวยังอยู่บนห้องอยู่เลยครับ
เจ้าบ่าวเห็นแล้วว่าไงบ้างฮะชุดนี้
สวยมากครับจริงๆผมชอบชุดนี้จริงๆเราชอบชุดนี้
พี่หมากเลือกชุดนี้ค่ะ
ใช่เห็นปุ๊บตอนไปลองก็คือแบบบีชุดนี้แหละสมควรแล้ว
เหมือนในละครเลยไหมคะเปิดมาแล้วแบบสวยมากผมพัดปลิวอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็ประมาณนั้นนะจริงๆก็เห็นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกสเปคถูกชะตาอะไรเงี้ย
ว้า
ว้าว ใช่ป่ะวันนั้นที่เขาไปอ่ะใช่ใช่
เออใช่
ทั้งคู่ทั้งคู่
นี่เหมือนตกหลุมรักอีกรอบอะค่ะ
ตกหลุมรักหลายๆรอบครับ
เออ
เมื่อกี้ก็เห็นข้างบนก็อึ้งเหมือนกันว่าแบบโอ้โหพอแต่งเต็มแล้วก็แบบ เออ
เหมือนกัน
เออ
ไม่เหมือนตอนเช้าเลยนะคะ
เอ๊ะนี่ใครเนี่ย
เออ
คิมเจ้าบ่าวหล่อไหม
นั่งจก ส้มตำอยู่
แล้วเจ้าบ่าวหล่อ
คิมรีวิว
เจ้าบ่าวหล่อไหม
ไหมคะ
เจ้าบ่าวหน่อยพอเปิด
คิม
หล่อมากค่ะหล่อ
ประตูเป็นไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาก ค่ะ
ที่จริงเราสองคนแต่งงานมาที่เมืองนอกเลยเนาะ เรามีคำสัญญาอะไรให้กันบ้างอะฮะระหว่างเราสองคน
อ๋อที่ต่างประเทศนะครับเราพูดวาวกันไปเนาะเราก็ให้คำมั่นสั่ญญาแบบจริงๆก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าก็จะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
ใช ใช่
ใช่
ค่ะ
คิมนะคิมนะ
ก็ <laughs> พูดไปเยอะมากเหมือนกันนะคะก็
เออ
จะมีคำหนึ่งที่แบบพี่ชายถามว่าแบบ ขอรู้หน่อยได้ไหมเพราะเขาต้อง speech ด้วยขอรู้หน่อยได้ไหมว่าตกหลุมรักพี่หมากตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยและทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เออ มันนึกไม่ออกอะเพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมานาน
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
มันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบ
อ่า
จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหนอะ แต่ว่ามัน จำได้แค่ moment ดีๆ แล้วก็ เราเติบโตมาด้วยกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน แล้วก็อยากจะแบบเนี่ยแหละเขาก็คือแบบเหมือนบ้านของเราอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็อยากจะเป็นบ้านของเขา
หมากฮะกับผู้ใหญ่ฝั่งคิมหมากได้ให้สัญญาอะไรกับพ่อกับแม่ฝั่งคิม
ก็จริงๆเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมากมายแต่ว่าก็อย่างที่เคยได้พูดไปตลอดแล้วก็ได้ทำให้เห็นมาตลอดว่า สิ่งเหล่านั้นมันไม่ต้องพูดก็ได้เราก็กระทำเลยถูกไหมครับ เราก็จะนั่นแหละก็คือจะดูแลกันตลอดไปนั่นแหละครับ
การใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะมีต้องปรับตัวอะไรยังไงไหมหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันไหม
โห <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วครับตอนเนี้ยจริงๆก็อย่างที่บอกไปเราคบกันมานานมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเหมือนเป็นเพื่อนบางทีซึ่ง
<laughs> ใช่
เรารับทุกอย่างกันได้หมดแล้วเนาะแล้วเราปรับกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
คิมการทำหน้าที่ภรรยาเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะค่ะ
อืม
แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดและดีขึ้นขึ้นละกันค่ะ
คือทำเหมือนปกติเลยที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กันมาใช่ไหมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษอาหารอะไรก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็จะมีบ้านเนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่
ใช่ใช่
ก็เพิ่งจะ ได้นิ่งเนี่ยเนาะเพราะว่าช่วงเดือนตุลานี่คือย้ายทั้งเดือนเลยอะค่ะอืม
ใช่
มีแบบจัดเตรียมชงเตรียมชุดอะไรอย่างงี้ไว้ให้คุณสามีอะไรอย่างงี้เวลาไปทำงานชุดนอนอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนในละครไหมเหมือน
เออ ผมตื่นก่อนตลอดเลยครับ ไม่แต่เขาอ่ะเขาจะผมรู้ว่าช่วงนี้เขาก็จะยุ่งๆเรื่องงานแต่งนี่แหละกลางคืนเขาจะแบบดู reference นู่นนี่ชุดหน้าผมแม้กระทั่งการงานเตรียมงานทุกอย่างเขาก็จะเป็นคนคุยกับทีมงานมากกว่าผมเออ
อืม
เออเออส่วนผมก็ออกไปทำงานครับผม
กับการที่หมากมีเตรียมอะไรให้ คุณภรรยาบ้างไหม
เตรียมอะไรไหม
เสิร์ฟอาหารบนเตียงอะไรอย่างนี้มีไหม
หมายถึงว่าดูแล
โอ้โห
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นจริงๆโอ้โหเราทำแบบนี้กันทุกวันอยู่แล้วตื่นเช้าลงมาเราก็ชงกาแฟให้กัน
ใช่
ใช่ไหมก็เตรียมเก็บบ้านอะไรด้วยกันแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เหมือนเดิม
มันแตกต่างไหมฮะทั้งสองคนเคยรับบทเป็นสามีภรรยาในละครแล้วพอเป็นบทบาทของสามีภรรยาจริงๆในชีวิตจริงมันแตกต่างกันในละครไหม
แตกต่างไหม
แตกต่าง <laughs> แตกต่าง
เหรอ เขาว่าเออต่างต่างต่างจริงต่างจริงมันก็คงไม่ได้หวานเหมือนในละครแบบใหม่ๆอะเนาะเพราะว่า
ใช่
เราอยู่กันมานานแล้วเนาะเออเราก็คงแบบทำตัว ชินแล้วก็ มีกันและกันในทุกวันปกติในทุกๆวันอืม อืม
เบบีค่ะ
อืมคิดว่า อีกสัก2 ปีอะค่ะอืม
ใช่
ประมาณ
สิบ สิบห้อง
เตรียมห้องไว้แล้วครับมั่นใจด้วย
เออ
มั่นใจมาก
มั่นใจว่าจะเป็นลูกชาย
มั่นใจเรื่องอะไรคะ
ไม่มั่นใจเลย
เรื่อง
เรื่องเพศเหรอ
ลูกเรื่องเพศ
เออ
ไม่รู้จะหน้าแหกหรือเปล่า
คือยังไงคือเรา plan ไว้กี่คน
ก็ plan ไว้อยากมีกันคนเดียวเนาะตั้งใจไว้คนเดียวแหละแล้วก็ผมอะอยากได้ผู้ชายมากจะได้แบบเล่นเขาได้เต็มที่พาเขาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นี่เขาก็คงอยากได้
ใช่ ค่ะ
คิมเออเอาลูกแต่งตัว
ลูกสาวจะได้แบบจับแต่งตัว
ใช่
อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ปรากฏออกมาสองจ้ะ
เออสองไหมคะ
ต้องสองไหมหรือว่ายังไงฮะ
<laughs>
สองเลยไหมคะสองเลยทีเดียว
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหว
แฝดแฝด
แต่แฝดแป๊บเดียวนะเอาอย่าง
แปดเลยแปดเลย
ไม่ไหวเห็นเพื่อนแล้ว
มากกี้แป๊บเดียวเลย
เห็นเพื่อนแล้วท้อ <laughs> ไม่ไหวอะค่ะอะถ้าจะมีก็ทีละคนแล้วกันแล้วก็สตาร์ทที่หนึ่งไปก่อนนะคะ
เออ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 ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า
งานละครงานละคร
ก็เดี๋ยวปีหน้าก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมค่ะก็คงทำงานกันเหมือนเดิมเนาะปีหน้าแล้วก็
ครับ รับสี่เรื่องไปเลยปีหน้า
<laughs> เที่ยวกัน
เออเที่ยวด้วยเที่ยวด้วย
ขอเที่ยวก่อน
เรายังมี plan ฮันนีมูนกันอีกไหมฮะเราสองคน
ใช่ใช่ มีครับมี
มีค่ะ
ตั้งใจจะไปที่ไหนฮะทริปนี้
ใช่ค่ะ ก็เดือนมกราเนาะ
เรา ตั้งใจอันนี้เป็นทริปที่ผมอยากไปมานานแล้วแล้วก็อยากพาเขาไปด้วยก็เป็นทริป นิวซีแลนด์ ที่อยากไป
ไปแบบอันนี้จะเป็นฮันนีมูนของพี่หมากค่ะก็จะเป็นแบบ เที่ยวธรรมชาติขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ผจญภัยนิดๆอะไรเงี้ยผจญภัยนิดๆพาไปลำบากนิดๆเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยว เออ
แล้วฮันนีมูน
แล้วก็ฮันนีมูนของ
แล้วดูของ
คิ
คิมอ่ะ
มอ่ะ
คิม
ของคิมคิดว่าจะ South of France ที่ไอประมาณเดือนแบบ June เดือนอะไรนะ
July June July
June July อะไร
กรกฎา
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
ถ้าไม่ติดอะไรอะนะถ้าไม่ติด
เซาท์แอฟริกา
South of France
ฝรั่งเศสครับแต่ว่าเป็นทางใต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ฝรั่งเศสใต้
South of France อ๋อ South of France
ฟรานซ์เออใช่ใช่ใช่
เอา เอ๊ะ
อ๋อแปลมันไทยให้
ทุกคนก็งง
ไม่
ไง
เลยว่าเฟรน
แต่เอาเราไม่ได้ไปปั๊มน้องเหรอคะมันแบบดูสวีทดูแบบว่าเออแบบ
อ๋ออ๋อขอโทษ ยังยังค่ะ
อยากอะ
ยังค่ะยังยัง
ทำไมทิ้งระยะเวลานานจัง2 ปีเลยหลังจากมันแต่งแล้ว
ยังยัง
คือเรา ที่ผ่านมาเราทำงานค่อนข้างเยอะมากเยอะมากๆแล้วก็พอแต่งงานเราอยากจะใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาให้เต็มที่ก่อนก่อนที่จะมีแบบน้องแล้วก็อยากเที่ยวให้สุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรที่เพิ่งมาเริ่มทำให้กันตอนเป็นสามีภรรยาหรือว่าเปลี่ยนมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
อู้
เริ่มทำเหรอ
เซ็นชื่ออะไรอย่างงี้มีเปลี่ยนไหมคะ
อ๋อหอมแก้ม
ฮะ
หอมแก้มตอนตื่นนอน
ไม่แล้วปกติไม่ได้หอมเหรอคะหรือว่า
เขาจะแบบจะซีเรียสมากค่ะถ้าไม่หอมนี่คือแบบ
ใช่
ทำไมเมื่อเช้าไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
บางวัน ก็จะดีดตัวขึ้นมาแล้วแบบอย่าเพิ่งออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องหอมทุกวัน
คือตื่นมาต้องหอมแก้มกันหลังจากที่แต่งงานเป็นสามีภรรยาแล้วอะไรอย่างงี้อุ้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ติดติด ใช่ครับ ใช่
รีวิวให้ฟังได้ไหมคะตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตเป็นแบบสามีภรรยาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นไงบ้าง
มันดีมากเลยอะค่ะ มันดีตรงที่แบบเราสามารถแบบทำอะไรก็ได้ แบบเปิดเผย
แล้วก็เปิดเผยอยู่แล้วนะ
จูบแบบเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ
จูบยังไงอะจูบยังไงอะ
แบบงานที่โคโม่อะ ทุกคนช็อก
แล้ววันนี้จะกี่พันจูบดีคะ
ก็แล้วแต่แรงเชียร์นะฮะ
อ่า
เพราะที่นู่นเนี่ย
จูบเลยจูบเลยจูบ
อ้าว อ้าว
หนึ่งจุ๊บก่อนตอนเช้า
เลยเหรอเลยเหรอ
เราพี่หมากรีวิวคิมหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นยังไงครับผมว่าเขาดูแบบ เขาดูทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่แล้ว ครับผมจัดการวางแผนอะไรทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วเรื่อง ระยะเวลาเรื่องการทำงานอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงเขาเลย
อืม
สบายมากเลยใช่
อืม
แล้วใครล้างจานคะ
มา ค่ะ
<laughs> ยังล้างอยู่ยังล้างอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วน้องคิมขาววันนี้แบบจะได้แหวนเพิ่มไหมนะ
อืม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
โอ้ย
พอแล้วเนาะ
อันนี้เป็นวง
แววแววสุด
เอาไว้อยู่กันไปอาจจะโตขึ้นอาจจะโตขึ้น
โต้ยเหรอ
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้
โตขึ้นทุกปี
โอ้
อยากได้
ย ป๋า
หลายกล้อง
ตา
แต่วงวันนี้ที่ใส่คือวงโคโมป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะก็คือวงแต่งงานเลยค่ะ
ชุดวันนี้มีกี่ชุดคะคิม
สามค่ะ
ค่ะ
มี reception อีกหนึ่ง
อืมแล้วก็ after อีกหนึ่งค่ะ
after วันนี้คือเต้นสุดเหวี่ยงไหมคะหรือไง
สุดๆไปเลยค่ะคือเราตั้งใจว่าเราอยากจะแบบ celebrate กับทุกคนที่แบบ ไม่ได้ไปที่โคโมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการแบบเฉลิมฉลองจริงๆกะจะปาร์ตี้ให้แบบ
อ่าฮะ
สุดๆไปเลย
<laughs> เหรอ
<laughs> ใช่
<laughs> โอเค
เซอร์ไพรส์เพียบไหมคะเซอร์ไพรส์เพียบกันไหมเอ่ย
เซอร์ไพรส์เหรอครับ เซอร์ไพรส์ใครดีล่ะ
ทั้งคู่แหละค่ะ
นะ
มีไหมมีซุ่มเลยไหม
มาเซอร์ไพรส์เหรอ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหม
อะไรเหรอ
นี่แหละสบาย
อ๋อ
อ่ะ
บอกได้
ฮะก็จะมีอะไรที่ ทุกคนยังไม่เคยเห็น
เออ
ยังไม่เคยเห็นใน IG มาก่อนละกันครับพูดอยู่ในงาน
อ่า
เออ
ครับผม
เกี่ยวกับคู่เราหรือคู่อื่น
เกี่ยวกับคู่เรา
คู่เรา
เอ
คู่เราสิ
<laughs> คู่อื่น
อ
นึกว่าจะมีคู่อื่น
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรต่อกันไหมวันนี้
ในงานนี้
อ๋อ
อืมต้องมีด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่มีไม่น่ามีไม่น่ามี
โชว์เซอร์ไพรส์ให้น้องคิมสักหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
อ
เพลงอะไรแบบเนี้ย
ื
present
ม
เออ
เพลง
<laughs> จะร้องเพลงเหรอ
ไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
วันนี้น้ำตาจะมาอีกไหมครับหมาก
วันนี้คืออะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดครับผมวันนี้
เออ
น้ำตาจะมา
เราปล่อยฟรี
ใช่ค่ะ
ค่ะในฐานะที่วันนี้หมากเป็นคนจัดงานเนาะคิมรู้สึกไงบ้างคะแบบ100%ให้แบบคนจัดงานเขากี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
อืม อือหือ
อืม ก็
ฮะ
<laughs> ก็ปีก็คือก็ช่วยๆกันเนี่ยแหละสรุปแล้วอะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอาเหรอ ไม่ได้ปล่อยเลย
ก็คือก็ปล่อยให้พี่หมากคุยบ้างค่ะอย่างเช่นแบบว่าเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยกันแล้วก็แบบ ธีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้พี่หมากแบบเลือกอันนี้หรืออันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ฟังนะไม่ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เขาก็ตัดสินใจอยู่ดี
ไม่ไม่ก็
ไม่จ้าจ้าจ้า
<laughs> ด้วยความที่แบบคือเรามีกลุ่มหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครว่างก็ตอบใครไม่ว่างก็ไม่ตอบแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับตอนที่โคโมที่เป็นแบบ คิมคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ดีแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องขอบคุณพี่กุ้งชิคพาร์เนอร์มากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ก้องปิยะที่แบบ
อืม
ไม่ให้เราเครียดเลยอะค่ะคือจัดการทุกอย่างให้แบบเสร็จสรรพแล้วก็ผู้จัดการของเราพี่แพรพี่สุทุกคนคือหลังๆมานี้เขาไปประชุมกันเองเลยนะ
อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ไป
เราไม่คุยแล้ว
<laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ไปประชุมเลย
เก็บตัวแล้วอืม
ใช่ค่ะก็
พี่คิมคะเรื่องพร้อมเปลี่ยนนามสกุลเป็นสุภารัตน์หรือยังคะ
ดี
นามสกุล
เรื่องนามสกุลเรายังปรึกษา
ตอนนี้ใช้ชื่อ
เราเอาจริงๆเรายังปรึกษากันอยู่เลยเนาะว่าแบบจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีเพราะว่าทางบ้านนี้ก็แบบ
อืม
เรียกว่ายังไงดีอะก็ยังอยากใช้อยู่นามสกุลนี้
คือ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าคิมมีพาสปอร์ตเยอรมันนะคะแล้วมันก็เลยแบบ
เดี๋ยวไปถามหมอดูก่อนนะครับไปถาม <laughs> ถ้าเอาถามแล้ว
ต้องไปดู ถามแล้วถามแล้ว ใช่
หมอดูว่าหมอดูว่าไงคะ
ถามแล้วได้คะแนนดีไหม
คะแนน100เท่าเดิม
เออ
ไม่เปลี่ยน
จดทะเบียน
เออ
จดทะเบียนไหมคะ
มาจดทะเบียนสมรสกันหรือยัง
จด ยังค่ะ
ยังครับยัง
วางแผนไว้ว่าปีหน้าค่ะ
ใช้นางหรือนางสาวคะ
ก่อน
นางสาวค่ะ
ครับ
โอเคไหมคะ
เอาหมดแล้วเนาะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอบคุณแฟนคนไทยที่
เออขอบคุณทุกคน
ใช
ขอบคุณที่เป็น
ขอบคุณ
่
กำลังใจให้เรามาตลอด
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆก่อนเลยครับผมที่แบบ
ใช่ขอบคุณมากค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคอยบิวคอยให้กำลังใจคอยทำให้เรา ได้มีเวลาด้วยกันเยอะขึ้นนะต้องพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆแฟนคลับนะครับขอบคุณพี่ๆทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันมากๆส่งเสริมกันมากๆเนาะขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ
คิมแล้วคะ
คิมก็อย่างที่พี่หมากพูดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะคือเรามองว่า ทุกครั้งเวลาพี่หมากไปสัมภาษณ์ไปให้ข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือ เรา เหมือนได้ฟังบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่พี่แบบจี้
คอยบิวอะคอยบิวนั่นแหละบิว
แล้วก็ <laughs> คอยบิว ให้พี่หมากแบบ พูดออกมาเยอะๆ <laughs> น่ารักดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบติดตามเรามาตลอดจาก
ใช่
คู่จิ้น MK จนตอนนี้ก็
ใช่
เป็นคู่จริงแล้ว
ครับผม
ค่ะ
เห็นว่ามีจัดงานให้แฟนคลับมาร่วมงานด้วยเหรอคะ
มีใช่
ก็ในวันนี้จะมีให้แฟนคลับมาส่วนหนึ่งครับผมที่จะมาร่วมอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในบรรยากาศงานนะครับผมก็
ใช่
อย่างน้อยก็คือเขาก็ได้ อยากให้เขามาอยู่อ่ะเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันที่ทำให้เรามีวันนี้จริงๆฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะหอมเลยค่
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ยืนยืนยืนขึ้นเลย
ขอบคุณครับ
อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นก่อน
insert
มายืนขึ้น
โอเค
อ่ะ
สวยมา
สวยมาก
ก
อินเสิร์ตนะคะหอมแก้มค่ะ
เอ
ต้องมาค่ะ
อินเสิร์ตต้องหอมแล้วครับพี่
หอมค่ะ
เป็นสามีภรรยาแล้วหอมคอเหรอคะ
ใช่
เช้านี้คุณหอมหรือยัง
ฝั่งนี้ไม่เห็นเลย
โอเค
ใช่จริงอ่ะ
ไม่เห็นค่ะ
ฮะ
พี่ กินหอมขึ้นค่ะ
ไม่ต้องลบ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  เก็บไว้เก็บไว้
เหมือนเชียร์มวยเลยค่ะ
ครับ
สวยมาก หล่อมาก สองคนขอกล้องล่างนะคะกล้องล่างตรงกลางนะคะหนึ่งสองสาม
ครับ